สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ สี่สิบเก้า บาทสติ๊กเกอร์นะคะ แล้วก็สวัสดีแฟนเพจทุกท่านใน YouTube ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็มีสินค้าใหม่มาแนะนำค่ะ ก็สำหรับอ่าตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของอ่า ในการอยู่บ้านนะคะ เพื่ออาช่วยกันควบคุมเชื้อนะคะ แล้วก็บางร้านค้าเนี่ยก็อาจจะมีในส่วนของการจำกัดจำนวน จำนวนการเข้า แล้วก็บางร้านก็ อาจจะต้องอปิดไปเลยนะคะ ปิดงดงดชั่วคราวไปก่อนในช่วงนี้นะคะ ก็มาแนะนำกันค่ะสำหรับสติกเกอร์นะคะสติกเกอร์ในส่วนของสำเร็จรูปละกัน เรียกว่าสติกเกอร์สำเร็จรูปเนาะเป็นสติกเกอร์ข้อความค่ะ ข้อความในการ สวมใส่หน้ากากนะคะ อนามัยกันนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ที่บางร้านค้าเนี่ยอาจจะต้องใช้หรือว่าบางบ้าน คิดว่าบางบ้านเวลามีแขกมาเงี้ยก็อาจจะแปะที่ประตูได้ประตูที่หน้าบ้านนะคะ ประตูของอ่าตอนทางเข้าอะค่ะ เขาก็จะเห็นในส่วนของอ่าสติกเกอร์เราแปะไว้เนาะเพื่อว่าอ่าเพื่อต้องการให้อ่าคนมาเยี่ยมมาหาเราเนี่ยอ่าสวมใส่หน้ากากก่อนที่จะมาพบปะกันนะคะ เพราะว่าจะเป็นช่วงของอ่า ในการควบคุมเชื้อนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของสติกเกอร์ค่ะ สติกเกอร์ที่เรานำมาแนะนำนะคะ คือจะเป็นรูปแบบดีไซน์นะคะ ซึ่งทางร้านเนี่ยจะเรียกว่าเป็นสติกเกอร์สำเร็จรูปนะคะ ซึ่งซึ่งจำหน่ายนะคะ ซึ่งจำหน่ายเป็นแบบแผ่นๆแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะ ก็จะมีแบบทรงสี่เหลี่ยม ไดคัททรงสี่เหลี่ยมกับไดคัททรงกลมนะคะ อันนี้คือเรายังไม่ได้ลอกให้ดูนะว่าจริงๆมันคือไดคัททรงกลมนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ในส่วนของสองขนาดนี้นะคะ ก็ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะคะ ติดตรงประตูเนี่ยมองเห็นแน่นอนนะคะ ตัวนี้นะคะที่เราผลิตเป็นเนื้อสติกเกอร์ พี วี ซี พลาสติกชนิดมันเงา เห็นไหมคะ เงาวาบนี่ค่ะ กันน้ำกันแดดในตัวเลยแบบนี้นะคะ นี่เลย อายุการใช้งานไม่ต้องห่วงค่ะ แน่นอนนะคะ ก็คือพูดง่ายๆว่านานเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าเราใช้หมึกพิมพ์แท้โดยเฉพาะเลยนะคะ อายุการใช้งานที่เรา ทดสอบมาเนี่ยขนาดอยู่กลางแดดเนี่ย สามถึงห้า ปีนี่คือไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็เลยคิดว่านำมาเป็นสติกเกอร์สำเร็จรูปเพื่อแนะนำให้กับคุณลูกค้าที่กำลังมองหาสติกเกอร์ บางทีเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้เยอะเนาะ บางทีอาจจะใช้แค่สองแผ่นสามแผ่นนะคะ ในหนึ่งในหนึ่งนะคะ ในหนึ่งเซตของเราเนี่ยเราจะขายอยู่เป็นชุดแบบนี้สองแผ่นนะคะ ก็คือแผ่นไดคัททรงสี่เหลี่ยมกับแผ่นทรงกลมไดคัททรงกลมนะคะ ตรงนี้ในส่วนของราคาเนี่ยเดี๋ยวลูกค้าถามเข้าไปใน แอดมาหาเราอีกทีนะ เดี๋ยวจะ ฝาก ไลน์แอดของร้านเอาไว้ให้ติดต่อนะคะ ในในช่องทางการติดต่อนะคะ ว่าชุดเนี่ยเท่าไหร่นะคะ ก็คือสั่งแค่นี้ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องสั่งเยอะ ไม่ต้องสั่งแบบตารางเมตรเหมือนสติกเกอร์สินค้าทั่วไปนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าแผ่นที่หนึ่งนะคะก็จะเป็นสติกเกอร์ทรงกลมนะคะ ตัวนี้นะคะมีไซส์ขนาด สิบเอ็ด เซนติเมตร โอ้โหใหญ่นะคะ เวลาติดก็มองเห็นเลยละค่ะ อันนี้นะคะ เวลาลอกใช้งานนะคะเนี่ยค่ะ เวลาลอกใช้งานก็ลอกส่วนที่ไม่ได้ใช้งานออกก่อนนะคะ เราจะเห็นในส่วนสติกเกอร์ที่เป็นลักษณะทรงกลมแบบนี้ เนี่ยค่ะที่ลูกค้าจะเห็นเนี่ยค่ะ อันนี้คือในส่วนที่ลูกค้าจะได้รับเลยนะ เนี่ยค่ะ จะเป็นแบบนี้ไปถึงก็ลอกออกมาแบบนี้เลยนะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ลอกใช้งานได้เลยเนี่ยค่ะ เราคัดให้เรียบร้อยแล้วเป็นทรงกลมเรียบร้อยนะคะ แบบนี้เนี่ยค่ะ เป็นทรงกลมนะคะ แต่เวลาลอกลูกค้าแนะนำว่าลอกออกไปก่อนนะลอกส่วนที่ไม่ได้ใช้ออกไปก่อนเนี่ยค่ะ เพื่อให้ง่ายต่อการใช้นะคะ เวลาลอกออกไปปุ๊บนะคะ มีคนถามเราว่าสติกเกอร์ที่ร้านจะต้องใช้น้ำฉีดไหมอ่า ไม่ต้องใช้น้ำฉีดนะคะ แนะนำให้ทำความสะอาดพื้นผิวก่อน พื้นผิวกระจกนะคะ ตัวนี้นะคะติดได้ทั้งกระจกนะคะ ติดได้ทั้งประตูเป็นไม้ได้ แล้วก็เป็นพื้นผิวเรียบๆได้หมดเลยนะคะ แบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ นี่เลย อันนี้จะเป็นลักษณะไดคัสทรงกลมนะคะ แบบนี้ไดคัสทรงกลมนะคะ แบบนี้เลย นี่ทรงกลมแบบนี้เลยนะคะ ไปถึงนะคะ ลูกค้าก็แปะได้เลย นี่ค่ะ แบบนี้ โอเคนะคะ ในส่วนของตัวไดคัสทรงกลม ในส่วนของทรงสี่เหลี่ยมนะคะ ทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้ก็เหมือนกันนะ อันนี้คือเราคัดให้เรียบร้อยแล้วนะ เป็นคัดทรงสี่เหลี่ยมให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าสามารถลอกออกนะคะ แล้วก็นำไปแปะใช้งานได้เลย นี่ค่ะ ในส่วนนี้นะคะ ก็คือเราจะทำคัดทรงสี่เหลี่ยมไม่ให้แล้วนะ อันนี้เป็นขนาด เก้าจุดห้า เซนติเมตรนะคะ ความกว้างนะคะ ความสูงอยู่ที่ สิบเอ็ด เซน อ่าโทษทีค่ะ ความสูงอยู่ที่ สิบสอง เซนติเมตรนะคะ แบบนี้เลย เพราะว่าจะได้ใหญ่หน่อยเนาะ เวลาแปะจะได้มองเห็นนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เราจำหน่ายเป็นสติกเกอร์สำเร็จรูปแล้วนะคะ ลูกค้าสั่งปุ๊บ มีของส่งในวันถัดไปเลยนะคะ ไม่ต้องรอ นี่นะคะ มี จำหน่ายแล้ว นี่ค่ะ มีจำหน่ายเรียบร้อยแล้วนะคะอ่าสนใจก็ทักกันมานะคะ เป็นอีกหนึ่งสินค้าของเราในช่วงโควิดแบบนี้นะคะ ในช่วง ในช่วงที่หลายๆท่านก็คงจะต้อง อาจจะต้องเพิ่มมาตรการในความปลอดภัยของที่ร้านกันด้วยนะคะยังไงก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยแล้วก็ดูแลตัวเองให้เยอะขึ้นกว่าปกตินะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ